พระเยซูและเหล่าสาวกตอนที่ 1 มัทธิวบทที่ 8 ข้อ 18 ถึง 22 เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเริ่มพระราชกิจการประกาศพระกิตติคุณ พระองค์ได้ทรงเรียกเหล่าสาวก พระกิตติคุณได้บันทึกรายชื่อเหล่าสาวก 12 คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ ได้แก่ เปโตร อันดรู ยากอบ ยอห์น ฟิลิป บาโทโลมิว โทมัส มัทธิว ยากอบบุตรอัลเฟอัส ซีโมน ทันเดอัส และยูดาสอิสคาริโอต อย่างไรก็ตาม พระเยซูยังทรงส่งสาวก 70 คนออกไปประกาศพระกิตติคุณ และมีสตรีจำนวนมากติดตามพระองค์ด้วย เมื่อพิจารณาถึงสิ่งเหล่านี้ จำนวนสาวกของพระเยซูจึงมิได้จำกัดอยู่เพียง 12 คนเท่านั้น พระเยซูทรงดำรงชีวิตอยู่กับเหล่าสาวกหลายปี ทรงประกาศพระกิตติคุณ ตรัสตอบคำถามของประชาชน และทรงรักษาคนเจ็บป่วย แม้สาวกเหล่านั้นจะผิดพลาดบ่อยครั้ง และบางครั้งทำให้พระองค์ผิดหวังด้วย ความคิดและกรอบเดิมของตนเอง แต่พระเยซูก็ยังทรงอยู่กับพวกเขาจนถึงที่สุด ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ถึง 7 ได้บันทึกคำเทศนาของพระเยซูบนภูเขา แต่ก่อนที่พระองค์จะเริ่มเทศนา มีบางคนที่อยู่ใกล้กว่าฝูงชนคนอื่นๆ พวกเขาคือเราสาวก หลังจากพระเยซูเทศนาบนภูเขา และทรงรักษาคนเจ็บป่วยแล้ว สาวกผู้หนึ่งมากราบทูลว่า พระเยซูเจ้าข้า บิดาของข้าพเจ้าได้สิ้นชีวิตแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ากลับไปฝังศพก่อน แล้วจึงจะมาติดตามพระองค์ ไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบัน การทำพิธีศพให้ผู้ล่วงลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบิดามารดา ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง แต่พระเยซูตรัสตอบว่า จงปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิด ส่วนท่านนั้นจงตามเรามา แม้การฝังศพจะสำคัญ แต่การติดตามพระเยซูกลับสำคัญยิ่งกว่า พระองค์กำลังทรงตรัสว่า จงตามเรามาเถิด พระคัมภีร์มิได้บอกเราว่า สาวกผู้นั้นเลือกเช่นไร แต่บางทีผู้ที่ยืนฟังอยู่ห่างออกไป อาจรู้สึกสับสน เพราะเมื่อครู่ พระเยซูได้ตรัสสิ่งที่แตกต่างกับเขาโดยสิ้นเชิง ชายผู้นี้เป็นธรรมจารย์ผู้รักคำสอนของพระเยซู เขามั่นใจเพียงพอที่จะท่องจำพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมได้ทั้งหมด แต่พระวจนะของพระเยซูนั้นไม่เพียงแต่ดังก้องในใจเขา หากยังลึกซึ้งและน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เขาจึงได้กราบทูลพระเยซูว่า พระเยซู ไม่ว่าพระองค์จะไปที่ไหน ข้าพเจ้าก็จะติดตามพระองค์ไป แต่พระเยซูกลับตรัสประโยคที่คลุมเครือว่า หมาจิ้งจอกยังมีโพรง และนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ ราวกับว่าพระเยซูทรงตรัสว่า เรายังไม่รู้ว่าจะไปที่ใด แล้วเจ้าจะตามเราได้อย่างไร หรืออีกนัยหนึ่ง พระองค์กำลังตรัสว่า เราไม่ต้องการให้เจ้าตามเรามา ท่านคิดเห็นอย่างไร เมื่อธรรมจารย์ผู้นี้กล่าวว่าปรารถนาจะติดตามพระเยซูกับทรงปฏิเสธ แต่กับสาวกพระองค์กลับตรัสว่า ไม่ว่ากรณีใด จงตามเรามาเถิด สิ่งนี้มิใช่หรือที่เผยให้เห็นชัดเจนว่า พระเยซูทรงห่วงใยสาวกของพระองค์เพียงใด พี่น้องทั้งหลาย หากเราติดตามพระเยซูและเป็นสาวกของพระองค์ พระเยซูจะทรงดูแลเราอย่างแน่นอน และทรงปรารถนาจะอยู่กับเรามากยิ่งกว่าที่เรารักและติดตามพระองค์เสียอีก แม้เมื่อเราทำผิดพลาดหรือล้มเหลว พระองค์ก็ยังทรงอุ้มชูเรา ทรงพยุงเราขึ้น และตรัสว่า จงเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ดังนั้นวันนี้ขอให้เราทูลอธิษฐานว่า พระเยซูเจ้า โปรดทรงเรียกข้าพเจ้าให้เป็นสาวกของพระองค์เถิด